นี่ค่ะผัดถั่วงอกเพิ่งทำมาเมื่อกี้เลยนะคะแต่ว่าถั่วงอกที่อยู่ในจานนี้ไม่ได้ซื้อมานะคะป๊อปเพาะเองค่ะและเพาะจากสิ่งนี้ค่ะสำหรับเพื่อนๆที่อยากรู้นะคะวันนี้ป๊อปและรายการ Urban Gardening ปิ๊งไอเดียปลูกจะพาเพื่อนๆไปดูขั้นตอนวิธีการเพาะถั่วงอกจากผ้าขนหนูกันค่ะตามไปกันเลยค่ะค่ะสำหรับขั้นตอนในการเพาะถั่วงอกนะคะเดี๋ยวเรามาดูอุปกรณ์กันก่อนค่ะอันดับแรกนะคะก็คือเมล็ดถั่วเขียวค่ะอันนี้เป็นเมล็ดถั่วเขียวนะคะปลอดสารพิษของศูนย์วิจัยและบริการวิชาการมหาวิทยาลัยมหิดลวิทยาเขตนครสวรรค์นะคะมีน้ำร้อนค่ะมีน้ำสะอาดค่ะแล้วก็ผ้าขนหนูสะอาดหนึ่งผืนนะคะสำหรับขนาดของผ้าขนหนูนะคะให้มีขนาดใหญ่นิดนึงนะคะเพื่อที่เรานะคะจะได้เอามาห่อนะคะเมล็ดถั่วเขียวได้ค่ะและผ้าขนหนูอันนี้นะคะก็ควรจะเป็นผ้าขนหนูที่มีความหนานะคะเพราะว่าถ้าเป็นผ้าขนหนูที่บางก็จะระเหยนะคะได้ง่ายแล้วก็ทำให้ถั่วเขียวแห้งค่ะเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยนะคะค่ะสำหรับในขั้นตอนนี้นะคะเราจะสังเกตเห็นว่ามีเมล็ดถั่วเขียวนะคะลอยอยู่ด้านบนนั่นก็แสดงว่าเมล็ดอันนี้นะคะจะเป็นเมล็ดที่ไม่สมบูรณ์ค่ะอาจจะเป็นเมล็ดที่มีแมลงเจาะนะคะทำให้มีน้ำหนักเบาแล้วก็ลอยอยู่ด้านบนค่ะเพราะฉะนั้นให้เราเอามือช้อนเอาออกนะคะเอาออกให้หมดนะคะสำหรับเมล็ดที่ไม่สมบูรณ์แบบนี้ค่ะเพราะว่าถ้าเกิดว่าเราเอาไปเพาะนะคะก็จะทำให้เป็นแหล่งสะสมของเชื้อราได้นะคะในขั้นตอนถัดไปนะคะหลังจากที่เราคัดเอาเมล็ดที่เสียออกไปแล้วนะคะก็ให้เราเติมน้ำร้อนลงไปนิดนึงนะคะโอเคค่ะน้ำให้มีความอุ่นนะคะเล็กน้อยเราสามารถจับได้แบบนี้นะคะก็บ่มแช่เอาไว้แบบนี้นะคะสิบสองชั่วโมงค่ะจะได้เมล็ดถั่วเขียวหน้าตาแบบนี้นะคะจากนั้นก็จะนำไปบ่มในผ้าขนหนูค่ะ ผ้าขนหนูที่ใช้นะคะชุบน้ำให้หมาดๆเล็กน้อยค่ะแล้วก็บิดนะคะเอาน้ำออกค่ะค่ะหลังจากที่กรองน้ำออกเสร็จแล้วนะคะก็นำเมล็ดเทลงในผ้าขนหนูค่ะค่ะหลังจากนั้นก็เอาผ้าขนหนูห่อเมล็ดไว้นะคะแบบนี้ค่ะแล้วก็บ่มแบบนี้เอาไว้ สิบสอง ชั่วโมงค่ะสำหรับการบ่มแบบนี้นะคะก็ให้เพื่อนๆเอาไปตั้งไว้นะคะห้ามโดนแสงที่อุณหภูมิปกตินะคะในห้องได้เลยค่ะสำหรับป๊อปเองนะคะมีเทคนิคอยากจะแชร์กับเพื่อนๆค่ะสำหรับคนที่อาจจะมีเวลาน้อยนะคะตื่นเช้ามานะคะก็ให้แช่เมล็ดเอาไว้ก่อนเลยนะคะหลังจากนั้นพอกลับมาตอนเย็นค่ะก็นำมาบ่มแบบนี้พอถึงเช้าวันรุ่งขึ้นก็สามารถนำไปเพาะได้เลยค่ะ และเราก็บ่มครบแล้วนะคะ สิบสอง ชั่วโมง เดี๋ยวไปดูกันค่ะว่าถั่วงอกของเรางอกออกมาหน้าตาเป็นแบบไหนนะคะ โอ้ นี่ค่ะ ถั่วงอกที่บ่มไว้แล้ว สิบสอง ชั่วโมงนะคะ ก็จะมีรากแทงออกมานะคะ ยาวประมาณ ศูนย์จุดห้า เซนติเมตรนะคะ และขั้นตอนต่อไปนะคะ ก็ถึงขั้นตอนของการเพาะถั่วงอกโดยผ้าขนหนูของเราแล้วค่ะ ให้นำผ้าขนหนูนะคะ ชุบน้ำสะอาดนะคะ แล้วก็บิดหมาดๆค่ะค่ะ แล้วก็ให้เพื่อนๆนะคะ เตรียมภาชนะนะคะ เป็นถาด จะเป็นถาดทรงสูงแบบนี้ก็ได้ หรือว่าที่บ้านใครมีถาดที่ทรงเตี้ยกว่านี้ก็สามารถใช้ได้เช่นเดียวกันนะคะ หลังจากนั้นนะคะ ก็นำผ้าขนหนูที่เราชุบน้ำบิดหมาดๆเอาไว้แล้วนะคะ ปูลงไปบนถาดค่ะ จากนั้นค่ะ เมล็ดถั่วงอกที่เราเพาะงอกแบบนี้นะคะ โรยลงไปให้ทั่วเต็มพื้นที่เลยนะคะ ถ้าเกิดว่าเราโรยบางเกินไปอะค่ะ เวลาที่ต้นถั่วงอกงอกขึ้นมานะคะ ก็จะล้มเอ็นนะคะ แล้วก็ไม่สวยทำให้เราเนี่ยตัดยากค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ โรยทั่วแบบนี้นะคะ หลังจากนั้นค่ะ เราก็พับผ้าขนหนูนะคะ เข้ามาค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ก็ให้นำถาดอีกใบหนึ่งนะคะ วางทับไปด้านบน แล้วก็หาของหนักๆนะคะ อาจจะเป็นขวดน้ำก็ได้นะคะ วางทับลงไปค่ะ แบบนี้เลยค่ะ เพื่อเป็นการบังคับให้ต้นถั่วงอกของเราที่งอกขึ้นมานะคะ มีส่วนสูงเท่ากันหมดเลยค่ะ ก็จะง่ายตอนที่เรานะคะ ตัดไปรับประทานค่ะ และหลังจากนั้นนะคะ ก็ให้เราเอาน้องนะคะ ไปวางไว้ในที่ที่ไม่โดนแสงแดดนะคะ ที่อุณหภูมิห้องในห้องปกติของเราได้เลยค่ะ สี่วันค่ะ ก็จะได้น้องถั่วงอกนะคะนำมารับประทานได้ค่ะ แต่ว่าเพื่อนๆจะต้องมาเช็คทุกๆวันนะคะ ว่าผ้าขนหนูนะคะของเราเนี่ยแห้งหรือเปล่า ถ้าเกิดว่าผ้าขนหนูเนี่ยแห้งนะคะ เพื่อนๆสามารถที่จะรดน้ำเพิ่มเติมได้ค่ะ แต่อย่ารดมากจนเกินไปนะคะ ให้พรมไปที่ด้านบนของผ้าขนหนูนิดหน่อยค่ะ แบบนี้นะคะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าผ้าขนหนูแห้งถั่วงอกจะเกิดอาการต้นเหี่ยว แล้วก็สร้างสารพวก phenolic compound ที่ทำให้รสชาติขมค่ะ ค่ะ และในวันนี้นะคะ ป๊อปก็ได้เตรียมถั่วงอกที่เพาะเอาไว้แล้วในวันต่างๆนะคะ เอามาให้เพื่อนๆได้ดูกันค่ะ ปิ๊ง นี่ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าหลังจากที่เราเพาะถั่วงอกไว้ สองวัน สามวัน และ สี่วัน น้องมีการเติบโตเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวเราไปเปิดดูทีละอันกันเลยนะคะ อันนี้นะคะ นี่ค่ะ เป็นถั่วงอกที่เราเพาะไว้ สองวันนะคะ ก็จะเห็นว่าน้องเนี่ยเริ่มม้วนตัวนะคะ เอาส่วนที่เป็นรากเนี่ยลงไปแตะที่ส่วนของผ้าขนหนูนะคะ และเดี๋ยวเรามาดูที่ สาม วันหลังจากการเพาะกันนะคะ ก็จะเห็นว่าเริ่ม ยาวขึ้นกว่าเดิมแล้วนะคะ ที่สี่วันค่ะ ที่สี่วันหลังจากการเพาะเนี่ยนะคะ ถ้าเกิดใครที่ไม่ชอบถั่วงอกที่ต้นใหญ่หรือว่าสูงเกินไปเนี่ยก็สามารถที่จะตัดไปรับประทานได้แล้วค่ะ แต่ถ้าใครชอบถั่วงอกที่ต้นสูงกว่านี้นะคะ แล้วก็ใหญ่กว่านี้ก็สามารถรอไปตัดวันที่ห้าของการเพาะก็ได้ค่ะ แต่อยากให้เพื่อนๆมาดูกันตรงนี้นิดนึงนะคะ อันนี้ก็จะเป็นส่วนของรากค่ะ การเพาะถั่วงอกโดยใช้ผ้าขนหนูแบบนี้นะคะ ก็จะมีข้อดีสำหรับคนที่ไม่ชอบถั่วงอกที่ติดรากแบบป๊อปนะคะ เพราะว่าการเพาะถั่วงอกแบบนี้เนี่ยก็จะแยกส่วนบนที่เป็นลำต้นกับส่วนรากออกจากกัน เพราะฉะนั้นเวลาที่เราตัดเนี่ยก็จะได้เฉพาะส่วนที่เป็นต้นด้านบนขึ้นมานะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มตัดไปพร้อมๆกันเลยนะคะสำหรับการตัดนะคะ เพื่อนๆจะใช้กรรไกรแบบป๊อปก็ได้ หรือว่าจะใช้มีดตัดก็ได้นะคะ ตัดเฉพาะส่วนบนค่ะ ก็จะแยกนะคะ ส่วนรากแล้วก็ต้นออกมานะคะ หลังจากที่เราตัดไปแล้วนะคะ เราก็สามารถที่จะดึงนะคะ รากนะคะ ต้นถั่วงอกเนี่ยออกแบบนี้ได้เลยนะคะ ดึงออกง่ายมากๆเลยค่ะ พอเราดึงออกเสร็จแล้วนะคะ เราก็สามารถจะเอาผ้าขนหนูผืนนี้นะคะ ไปซักทำความสะอาดนะคะ ตากแดดให้แห้งเพื่อฆ่าเชื้อโรคนะคะ แล้วก็เก็บเอาไว้เพาะถั่วงอกได้อีก ไม่ต่ำกว่า ห้า ครั้งเลยค่ะ ค่ะ เห็นไหมคะว่าอันนี้ก็เป็นไอเดียดีๆนะคะสำหรับการเพาะถั่วงอกโดยใช้ผ้าขนหนูค่ะ นอกจากจะเป็นถั่วงอกที่ปลอดสารแล้วนะคะ ก็ยังไม่ต้องใช้ดินด้วยค่ะ อีกทั้งยังประหยัดพื้นที่ ก็หวังว่าเพื่อนๆที่มีพื้นที่น้อยนะคะ แล้วก็มีเวลาน้อยๆ เพียงแค่สี่วันเนี่ยก็ได้ถั่วงอกมารับประทานแล้วค่ะ จะได้ไปเป็นไอเดียในการเพาะถั่วงอกกันนะคะ อย่าลืมนะคะ อย่าปล่อยให้พื้นที่มาจำกัดไอเดียในการปลูกค่ะ แล้วพบกับป๊อปและรายการ Urban Gardening ปิ๊งไอเดียปลูกได้ใหม่ในตอนถัดไปนะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนค่ะ